รู้ไหมครับว่าสวิทชิ่งแค่ 12 โวลต์ 30 แอมป์สามารถชาร์จได้ทั้งแบตมอเตอร์ไซค์ แบตรถยนต์ รวมทั้งจั๊มสตาร์ทรถยนต์ เมื่อแบตหมดก็ได้นะครับ มาดูสวิทชิ่ง2ตัวนี้นะครับ เป็นขนาด 12 โวลต์ 30 แอมป์เท่ากันนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวที่ตัวนี้ยังไม่ได้โมนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือ ฝั่งด้านขวามือนี้ก็คือผมได้โมทำการปรับกระแสได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาดูไอตัวที่โมนะครับ เราจะมาดูว่าเราซื้อ Switching Power Supply ตัวหนึ่งมาใช้งานแล้ว หากเราไม่ได้ทำการโมหรือทำอะไร มันสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพามาทดลองในการชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็แบตรถยนต์นะครับ ว่าควรจะทำการปรับตั้งยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคข้างกล่องนะครับ 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ ขนาด 360 วัตต์นะครับ ในการนำ Switching Power Supply นะครับ ไปชาร์จแบต เนื่องจากมันไม่มีวงจรตัดนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับ ดังนั้นการนำไปใช้งานเราจะต้องปรับแรงดันให้เหมาะสมนะครับ เพื่อไม่ให้แบตเกิดการ overcharge นะครับ หรือเกิดการบวมนะครับ ผมก็จะปรับแรงดันสำหรับชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ประมาณแค่ 13 โวลต์นะครับ ส่วนแบตรถยนต์นี้ผมก็จะปรับที่ 13.5 โวลต์นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะทำการวัดกระแสในการชาร์จให้ดูด้วยนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องทำการปรับแรงดันก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปชาร์จนะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ ซึ่งสวิตชิ่งแทบจะทุกตัวนะครับ เขาจะมีตัวปรับแรงดันมาให้เราอยู่นะครับ อยู่ด้านข้าง บางทีก็อยู่ด้านซ้าย บางทีก็อยู่ด้านขวานะครับ สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะปรับให้ได้ประมาณ 13 โวลต์นะครับ หลังจากที่เราปรับแรงดันได้ตามต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปลดแหล่งจ่ายไฟจากสวิตชิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำการทดลองต่อวัดกระแสด้วยนะครับ ซึ่งในการทดลองจะทำการเช็คกระแสให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปต่อใช้งานจริงๆ แล้วจะได้รู้ว่าวิธีการต่อแบบนี้วัดตั้งค่าแบบนี้มันปลอดภัยนะครับ นี่คือแรงดันจากแบตเตอรี่นะครับ หลังจากต่อสายเรียบร้อยแล้วก็ต่อเครื่องมือวัดเรียบร้อยก็จะทำการเปิดไฟที่สวิตชิ่งนะครับ จะเห็นว่าในขณะที่เราเริ่มชาร์จใหม่ๆนะครับ กระแสเริ่มชาร์จจะสูงนะครับ จากนั้นเมื่อโวลต์ที่ตกค่อมแบตเตอรี่สูงขึ้น กระแสมันจะลดลงเองอัตโนมัตินะครับ การต่อชาร์จแบบนี้จะเป็นการต่อชาร์จแบบแรงดันคงที่นะครับ ชาร์จได้เต็มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะชาร์จเต็มช้า ไม่ต้องห่วงเรื่อง overcharge นะครับ หากปรับโวลต์ที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้จะมาปรับโวลต์เพื่อสำหรับชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เราก็จะปรับที่ 13.5 โวลต์นะครับ ก็ทำการต่อสายคีบจากสวิตชิ่งนะครับขั้วบวกคีบกับขั้วบวกนะครับขั้วลบคีบกับขั้วลบนะครับ ต่อแคมมิเตอร์สำหรับวัดกระแสนะครับ ทีนี้จะเริ่มจ่ายไฟเข้าสวิตชิ่งนะครับ ดูกระแสเริ่มชาร์จนะครับ กระแสเริ่มชาร์จอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าแอมป์นะครับ แล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับคือลักษณะของการทำงานของสวิตชิ่งนะครับ เป็นแบบโวลต์คงที่นะครับ กระแสเริ่มต้นชาร์จจะสูงนะครับ แล้วก็จะรักษาแรงดันให้เท่าที่กับตั้งไว้นะครับ ดูแรงดันที่ดิจิตอลมิเตอร์เปรียบเทียบนะครับ เมื่อแรงดันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นก็กระแสก็จะค่อยๆลดนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานของสวิตชิ่งแบบเดิมๆนะครับ เป็นการทำงานแบบโวลต์คงที่นะครับ ก็สามารถนำไปชาร์จได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ควรตั้งโวลต์ที่สูงเกินไปนะครับ เพราะว่า หากโวลต์สูงเกินไปมันจะไม่ตัดนะครับ มันก็จะ พยายามชาร์จให้ถึงโวลต์ที่เราตั้งไว้นะครับ หากตั้งชาร์จไว้สูงมันก็จะพยายามชาร์จให้ถึงที่ตั้งไว้นะครับ ก็มีสิทธิ์ overcharge ได้นะครับ สวิตชิ่งตัวนี้นะครับ แบบเดิมๆเลย ผมเคยเอาไปลองก็คือ สามารถ จั๊มสตาร์ทได้นะครับสำหรับแบตที่เสื่อมนะครับ แต่สำหรับแบตที่เสื่อมมากนะครับ อาจจะต้องชาร์จประมาณ 1 นาทีก่อนนะครับ ถึงสามารถสตาร์ทได้นะครับ แต่ว่าแบตที่เสื่อมหรือว่าแบต ลืมปิดสวิตช์จอดทิ้งไว้นะครับ สามารถจั๊มสตาร์ทได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่จะนำไป คีบชาร์จเพื่อเปิดเพลงทั้งวันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับผู้ที่เปิดฟังเสียงพอประมาณนะครับ สำหรับจั๊มสตาร์ทรถแล้วก็เปิดฟังเพลงนะครับ ควรใช้สาย เส้นใหญ่ๆนะครับ และก็ไม่ต้องยาวนะครับ เพื่อป้องกันแรงดัน drop ในสายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ